สวัสดีนะครับผมพบกับผม Thedanhihi เช่นเคยอยู่ผมเดอะเออพูดไปแล้วนี่หว่าอยู่ผม Thedanhihi love you นะครับผมพบกับผมในเกม LINE Rangers นะครับผมแล้วมาอยู่ใน ไอ ดี สายฟรีเช่นเคยนะครับ ไอ ดี ที่มีแสงมืดแล้วก็เป็น ไอ ดี ที่สุ่มไปคลิปแรกนะครับที่ผมลงนะครับผม ในวันนี้นะคลิปแรกในวันนี้นะไม่ใช่ปีที่แล้วนะ ก็เราจะมาสุ่มนะครับสำหรับเกียร์นะครับผม ของโคลาโบที่มีชื่อว่าก็คำอธิษฐานในวันที่จากลาคนดูน่าจะรู้อยู่แล้วนะครับขอแค่แป๊บนึง โอเค เราจะมาสุ่มกันนะครับอย่างแรกก็ ไปดูคลิปสองคลิปนั้นก่อน แล้วคุณดูก็จะดูมีสูตรสูตรแบบผมไงเดี๋ยวผมขออนุญาตสุ่มสี่สิบไปก่อนนะครับ เราต้องได้คาถาเวทมนต์ นี่ได้แล้วคาถาเวทมนต์บอกเลยออกแน่ ขออนุญาตเลยละกันไอดีนี้ขอดวงดีนะ จัดไปเลยแล้วกันครับผมมา ไอดีหลักยังได้เลยสองร้อย ruby ไอดีนี้ต้องพัน ruby มันจะไปได้ได้ไง ก็แค่นั้นแหละ นั่นแหละตามนั้นเลย ครั้งต่อไปไม่ไม่เป็นไรยังใจเย็นอยู่ ยังไปอยู่ไปอีกรอบ เอ้ยมันมันรู้สึก อาสหอยไม่ดีแล้ววะ สำหรับเกมนี้นะ เอ้ยเอ้ยเกียร์ยังโหดเอ้ยพี่ตัวยังโหดเลยเกียร์ก็ไม่โหดไป ขอใหม่ขอใหม่ขอใหม่ เราสุ่มเลยเราไม่ต้องแบบมีสตรง step ละ ถ้ามันออกก็ต้องออกไง step เดิม ก็แค่มันออกก็แค่ดีใจไงอะไรเงี้ย น่าดีใจจัดเลยเฮียกูรู้สึกแปลกๆเลย คุณเราก็รู้ว่า รู้สึกแปลกๆจริงอ่ะ เฮ้ยมันจะหมดแล้วเนี่ย ขอสุ่มหน่อย เออ เสื้อกั๊กเด็กฝึกเอาดียังไม่ออกยิงดี ไปปุ๊บ อ่า ขอขอแค่นั้นแหละ ทางเกมก็จะไม่ให้อะดิ เราเปิดไปเลย อือหือกล้าดาว ฮ่าอุ้ยดีอยู่อันนี้ดีอันนี้ใช้ได้นะครับผม เก็บไว้ในใจเก็บไว้เก็บไว้ในใจ โอ้โหผมว่าไม่ใช่ละผมหมดไปหกร้อยรูบี้แล้วนะครับมาดู รู้สึกว่าไอดีนี้มันจะแบบ ดวงดีแต่ตัวหรือเปล่านะ ดูดูมันดวงดีแต่ตัวปะเนี่ยมึงดูดิ เฮ้ย เชี่ยเอาเอาเอาเข้าไปเล่น รู้สึกไม่อยากสุ่มละสี่ร้อยรูบี้สุดท้ายเขาออกแปดดาว ขอเถอะ เกม พันรูบี้ผม ไป โอ้โหห้าดาวมาชิ้นแรกก็ไม่อยากเกือบเปิดแล้ว มา มาดิ มึงมาดิ มาดิ มาดิ หุย ดีใจจังเลย ฉันไม่เห็นดีใจ ไม่อยากได้อันนี้ไม่อยากได้ ก็ได้เออก็ดีใจอยู่ นิดหน่อยอ่ะ ก็ไม่ค่อยดีใจไม่ได้โคโลบู มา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 เออดีใจยัง ใส่ให้หน่อยแล้วกันนะ เย่เย่เย่ ตัวโคตรโหดเลย โอ้ แค่ได้แค่นี้เองเหรอ ขอเยอะๆหน่อยดิ เยอะกว่านี้ได้เปล่าอีกรอบหนึ่งอ่ะ เอ้ยไม่ใช่สี่สิบรูบี้ฮันเลยสองร้อยรูบี้มากกว่าเว้ย ขออีกแปดดาวอีกชิ้นหนึ่งอะ เพื่อเป็นการแบบ แล้วกดไป กดแล้วกดปั๊บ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  ทำไมมันได้แต่ลีโอนาร์ดวะเนี่ย เฮ้ยทำไมมันได้แต่ลีโอนาร์ดวะ เออไหวพริบผมอยู่ไหนครับ ไม่ทราบว่า ไหวพริบกูอยู่ไหนไม่เห็นมีสักตัวเลย What the fuck ไหวพริบกูหายไปไหนสักไม่มีไหวพริบเอ้ยไม่ใช่ไหวพริบดิ ขอบ้างไหวดิวะ ไม่มีตัวใส่ ผมไม่มีตัวใส่ ผมไม่มีตัวใส่ คาถานกแก้วมันเยอะอยู่เว้ย
แดด ออกไปไหน
ฮะ
ออกไปไหน
พิกาดมาเตีย
กัดเนี่ย
นี่ขอกู
มาตั้งเร็ว
อืมบึ้ดบึ้ดคืนมา นี่คือยังไม่ได้วะเนี่ยโอ้
เดี๋ยวมาข้าม
ข้ามข้ามข้ามมันพูดมาข้าม
โอ้ยเหี้ยเอ้ยกูใจละ
อืม นั่นคือแกแม่งเกลือให้กูอะพัด คิดยังไงล่ะ มันได้แค่นี้จริงๆเหรอ ได้แค่ลูกระเบิดกับมานานเนี่ย โอเคครับคุณดู ก็จบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับผมก็จะ ตามนี้นะครับตามนี้นะครับว่ามันเกลือหรือไม่เกลือก็ตามนี้นะครับ <laughs> บ๊ายบายนะ